กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เอาอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดดราม่าเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ พระเอกซันโดนวิจารณ์ โดนด่า หน้าด้านเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง บอกว่าเหตุใดไม่มีปัญญาทำสิ่งนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ล่าสุดจากที่ทางเพจ The SP Band เนาะพี่น้องเนาะ ของทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง เพิ่นได้ลงโพสต์แล้วก็ลงภาพการซ้อมคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะ แคปชั่นบอกว่า ซ้อมคอนเสิร์ตกันครับ 29 มิถุนายนนี้ พบเจอพวกเรา The SP Band บนเวทีแพรวพราวแสงทอง คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละกะมีในส่วนของลงภาพเนาะพี่น้องเนาะ ในขณะที่ซ้อมคอนเสิร์ตกันนั่นเองพี่น้อง มีนักดนตรี มีในส่วนของทางพระเอกซันกำลังซ้อมร้องเพลง แล้วก็ในส่วนของทางน้องพลอยสวยเนาะพี่น้องเนาะ ที่เป็นนักร้องใหม่ที่ออดิชั่นเข้ามาล่าสุดนั่นเองพี่น้อง แต่ที่เกิดประเด็นขึ้นดราม่ากันขึ้นนั้น เรื่องอะไรวะติพี่น้อง ในส่วนของที่ทาง FC ได้สังเกตเห็นห้องซ้อมคอนเสิร์ตดังกล่าวนั้น บอกว่านั่นมันห้องไวน์ส่วนตัวบอสบิ๊กนี่ว่าซั่นว่า บอกว่าทำไมหน้าด้านขนาดนี้ เหตุใดถึงกล้ามาใช้พื้นที่ของเขาประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าบ่มีปัญญาหาหม่องซ้อมเอาเองบ่ว่าซั่นว่า ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเว้าถึงเรื่องดังกล่าวว่า นี่มันห้องไวน์บ้านบิ๊กแม่นบ่ เข้ามาใช้ได้ยังไงว่าซั่นว่า โอ้โห ทำไมไม่มีความคิดเลยว่าซั่นว่า ลำพังบ้านส้มก็อ้างแต่เก่าก่อน แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ของเมียเจ้าแล้วด้วยซ้ำว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า ในส่วนของทางพระเอกนี่คือหน้าด้านหน้ามึนคักแท้ว่าซั่นว่า บ่มีปัญญาไปหาหม่องซ้อมหม่องใหม่ติว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกช่างกล้าไปซ้อมห้องที่เขาสร้างไว้ หน้ามึนคักด้านสุดๆว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ตำหนิถึงขนาดว่า ก็อย่างว่าแหละเนาะ มาแต่ตัวของแท้ว่าซั่นว่า แล้วกะคอมเมนต์อื่นๆ พี่น้องเพิ่นบอกว่า คือบ่พากันไปหาหม่องซ้อมหม่องอื่นว่าซั่นว่า บ้านนี้เขาสุดทั้งครอบครัวไม่มีการพูดไม่มีการเตือนกันเลยหรือว่าซั่นว่า แนะนำกันในทางที่ถูก ทำไมไม่ทำว่าซั่นว่า มึนกันทั้งบ้านว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าตรงนั้นคือของคนอื่นอะเนาะ ยังกล้าเข้าไปใช้พื้นที่ว่าซั่นว่า ถึงจะห้องไหนก็ไม่สมควรใช้พื้นที่คนอื่น หน้าด้านมาก เขาให้ย้ายยังไม่ยอมย้ายอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ในจากที่มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นว่า ห้องดังกล่าวเป็นห้องดื่มไวน์ส่วนตัวของทางผู้ใหญ่บ้าน แต่ทางเพจบักเปียกซีเฮดเพิ่นกะได้โพสต์ล่าสุดไว้แบบนี้ทันทีบอกว่า ไม่ใช่ห้องดื่มไวน์เด้อ เป็นห้องอาหารข้างสวนน้ำว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในส่วนของทาง FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถึงสิเป็นห้องหยังก็ตามว่าซั่นว่า มันไม่สมควร ถือว่าหน้าด้านมาใช้ของเขาว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า ถ้าคนมันมีศักดิ์ศรี มันไม่ควรเสนอหน้า ไม่ว่าตรงไหน ตราบใดที่ยังไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินแบบไหนว่าซั่นว่า แต่ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่มีศักดิ์ศรีว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า ชนิดของแมงผู้ไม่มีศักดิ์ศรี ส่วนอีนางแมงให้ท้ายเหยียบย่ำกันเกินว่าซั่นว่า แต่ก็นั่นแหละผลอยู่ที่การกระทำแบบใดก็แบบนั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่นานคงดับสนิทว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด FC แต่ละคนแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะ ของทางบอสบิ๊กเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าว ไม่พอใจสิ่งนี้ บอกว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการกระทำที่ไม่น่าให้อภัยว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่ามันเป็นพื้นที่เขา ตอนนี้อยู่ในชั้นศาลก็จริง ก็ไม่ควรที่จะมาเสนอหน้าอยู่ในพื้นที่เขาว่าซั่นว่าพี่น้อง และพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ถึงจะไม่ใช่ห้องวาย แต่มันก็เป็นบ้านของเขาไง หน้าด้านดีนะว่าซั่นว่า ส่วนไหนที่เป็นบริเวณบ้านของเขา ไม่สมควรเข้ามาเหยียบด้วยซ้ำว่าซั่นนะพี่น้อง จวกยับทันทีเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของงานนี้พระเอกซันงานเข้าทันทีพี่น้อง โดนจวกยับ โดนวิจารณ์ถึงเรื่องนี้บอกว่า เกลียดเขาแต่เข้ามาใช้พื้นที่เขาได้ยังไงว่าซั่นว่า ทำไมไม่ละอายแก่ใจบ้างว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ มีการถกกันถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า